ก็ขออนุโมทนาเจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่านในวันนี้ มีหลายคณะ คณะ ญาติโยมลูกศิษย์หลวงปู่ดู อำเภอบันทิได้หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ดูมาถวาย นอกจากนั้นก็มีศรัทธาญาติโยม หลายที่หลายแห่งได้ร่วมกันมาทำบุญ ถวายภัตตาหารถวายสังฆทาน ในวันนี้ อย่างคณะลูกศิษย์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ได้หล่อรูปเหมือนท่านแล้วก็เอามาถวายไว้ ก็มี ก่อนหน้านั้นเดือนที่แล้วก็เอามารูปหนึ่ง ก็ลูกศิษย์หลวงปู่ดูสายหลวงตมะ ที่อำเภอ เชียงดาว ถ้ำเมืองนะ ได้นำมาถวายไว้ ก็เป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพใน หลวงพ่อหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ซึ่งเป็นที่รักเคารพ ของท่านทั้งหลายบางคนอาจจะได้ไม่ได้พบหรอกเพราะว่าหลวงพ่อนี่ หลวงปู่ดูนี่ท่าน ถึงมันจะปีพศ ยี่สิบกว่าๆนี่แหละท่านสิ้น บางคนก็จะไม่ไม่ทันได้รู้จักท่านหรอก อาตมา ตอนนั้นอายุจำได้ว่าประมาณสี่สิบกว่านี่แหละได้ไปพบท่านที่วัดโกโลโกโส ที่อำเภอ อยู่ที่อยุธยาจำอำเภอไม่ได้ น่าจะพระนครนี่แหละ พระนคร พระนครหลวงนี่แหละ ตอนนั้นอาตมาไป กับญาติโยมอาตมาเอาผ้าไตรจีวรไปไตรหนึ่ง แล้วก็เอา สังฆทานไปแล้วเอาดอกบัวไป กำใหญ่ๆ พร้อมกับญาติโยม ซึ่ง หลวงปู่นี่ท่านอยู่หลัง หลังวัด ดูมันจะจำชื่อว่าสแกนะ แล้วก็หลังวัดสแกมันจะมีร่องน้ำแล้วก็มีสะพานข้ามไป อาตมาก็เข้าไปกราบท่านที่ท่านอยู่ด้านหลังวัด สแกนั่นเขาเรียกว่าวัดโกโลกุโส วัดโกโลโกโสก็คงจะรกรุงรังสมัยนั้นพอสมควรจนหลวงพ่อท่านไปอยู่ ก็ดูสะอาดสะอ้าน ท่านอยู่ในกุฏิเรือนไทย กุฏิสงฆ์ไทยนี่ก็เข้าไปถวายสังฆทานกับท่าน พอเห็นหน้าอาตมานี่ โอ้ท่านอาจารย์มาแล้วมาก็ดีแล้วสงเคราะห์ผมด้วย ก็นึกว่าอะไรเดินเข้าไปในห้องไปยกพระไตรมาห้าไตรโยม โอ้หลวงพ่อทำไมทำแบบนี้ ผมมาทำบุญกับหลวงพ่อนะเออไม่เป็นไรหรอกสงเคราะห์ผมด้วยทำไมต้องสงเคราะห์หลวงพ่อ สมัยสงครามโลกท่านว่าอย่างเงี้ย สมัยสงครามโลกนี่ ผ้าไม่มีจะนุ่งผ้าไม่มีจะใช้ท่านว่าอย่างเงี้ย ผ้าไม่มีจะนุ่งผ้าไม่มีจะใช้ผ้าหายากสมัยนั้นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละ ดูเหมือนจะพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบถึงเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเนี่ยประมาณนั้น ช่วงนั้นผ้าหายากท่านว่า ท่านมาก็ดีแล้วนิมนต์รับผ้า เลยท่านได้ทำบุญกับอาตมาก่อน มีผ้าห้าไตรดอกบัวอีกกำหนึ่งจตุปัจจัยอีกแทนที่อาตมาจะไปทำบุญกับท่าน พอได้ถวายเสร็จก็มานั่งคิด เออหลวงปู่ดู่นี่ก็แปลกเนาะ รูปร่างท่านสูงใหญ่ หน้ากลมเหมือนเศียรบาทเนี่ย ผุดผ่องนักท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในยุคนั้นสมัยนั้น ก็นี่แหละเลยเล่าให้ญาติโยมฟังว่าเออ สิ่งใดที่เป็นพลานุภาพของบุญเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเชื่อม กาลเวลาจะผ่านไปความดีของคนเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย คนก็จะระลึกนึกถึงอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เขา จัด เทศกาลรำลึกถึงครูบาเจ้าศรีวิชัย ก็เป็นลักษณะของการยกย่องพระสุปฏิปันโนแห่งเมืองลำพูน อาตมาอยากจะเล่าให้ญาติโยมได้ฟังตอนที่อาตมาไป เมืองมอญก็ดีส่วนใหญ่นะเมืองมอญเมืองเมืองมอญเมืองหงสาวดีเนี่ยเมืองเมืองสุธรรมวดีหรือเมืองย่างกุ้งเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปทางเหนือขึ้นไปทางเหนือนี่ก็มีแต่แต่เห็นที่ เกิดศรัทธาเคารพในพ่อแม่ครูบาอาจารย์เยอะที่สุดก็คือ ช่วง เมืองมอญนี่แหละมอญนี่ ก็อย่างที่มาอยู่ในเมืองไทยก็เช่นหลวงพ่ออุตตมะ ที่อำเภอสังขะ หลวงพ่ออุตตมะที่อำเภอสังขะมี วัดวิวังวิเวการามเนี่ยมาจำได้นะสมัยนั้นก็พบท่านอยู่ท่านก็มาเนี่ยมาบ้าน บ้านโยมใกล้วัดเนี่ย เมืองมอญนี่ ซึ่งศาสนาบ้านเราเนี่ยศาสนาลำพูนเนี่ย เจ้าแม่เป็นมอญ ก็รับมาจากสายนี้แหละ จะเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างจะมาไปที่มงยวา มงยวาก็อยู่ในรัฐมอญปัจจุบันเนี่ยถ้ามันเป็นเขต เขตก็อยู่ตะวันตกของ ตะวันตกของย่างกุ้ง ออกจากย่างกุ้งไปก็ ใช้เวลาประมาณ สองสาม ชั่วโมงเหมือนกัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สร้าง ได้สร้าง วัดวาอารามที่เป็นศาสนสถาน อย่างเช่นพระพุทธรูปสูงเนี่ย สิบหกชั้น เป็นลิฟต์ขึ้นไป เก็บอัฐิพระพุทธรูปยืนเนี่ยแล้วชั้นเป็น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 ชั้นในองค์ท่าน มีถึง จำได้ว่าไม่สิบหกก็สามสิบหกนี่แหละ ไปเห็นเนี่ยรูปปั้น ครูบาอาจารย์องค์นั้น หลวงพ่อองค์นั้นท่านสิ้นเขาปั้นรูปไว้ ห้องนอนท่านเตียงท่านสะอาดสะอ้านโยม ลูกศิษย์ดูแลปัดกวาดแล้วเขาให้ความเคารพ ให้ความเคารพมาก เขา หน้าหน้ารูปปั้นเนี่ย รูปเหมือนเนี่ยนะ เขาก็จะเอาน้ำไปตั้งเอาดอกไม้ธูปเทียนเปลี่ยนทุกวัน ไปเช็ดไปถูไม่ให้มีขี้ฝุ่นหยากไย่ในกุฏิไม่มีเลย เห็นที่มงยวานะแล้วเมืองมอญนี่ก็เหมือนกัน อย่างหลวงพ่ออุตตมะนี่ท่านก็รับ รับมาสายมอญนี่แหละ อย่างตอนที่อาจารย์ท่านเสียเนี่ยอาจารย์ท่านนี่ หลวงพ่ออุตตมะนี่ ท่านมีอาจารย์องค์หนึ่งมาอยู่ด้วยท่านรับมาอยู่ด้วย ตอนท่านสิ้นเนี่ยอายุได้ร้อยเจ็ดปี ร้อยเจ็ดปี ตอนที่ ท่านอยู่เนี่ยท่านฉันข้าวกับเกลือโยม กินข้าวกับเกลือ คือเอา ถ้วยมานี่ เอาเอาเกลือใส่แล้วน้ำเข้าใส่ ท่านก็จะท่านกินข้าวกับมือนี่แหละ มันมีช้อนนะมันมีช้อนนะท่านเอานิ้วจุ่มลงไป ที่น้ำเกลือแล้วก็แตะลิ้นเสร็จแล้วก็เอาข้าวเคี้ยวไป น้ำจุ่มลงไปก็ กินข้าว ท่านปฏิบัติกรรมฐานอาจารย์หลวงพ่ออุตตมะเนี่ย นี่เล่าให้ฟัง ท่านปฏิบัติกรรมฐานมือท่านจะไม่ขาดอย่างนี้เลยนับประคำตับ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  จนวันหนึ่งเนี่ยท่านท้องเสีย ท้องเสียท้องเสียอย่างแรงเลย ก็ หมอเอามาโรงพยาบาลวิชัยยุทธ เอามาโรงพยาบาลวิชัยยุทธ ทีนี้ท่านหมดสติ ท้องท่านเสียท่านหมดสติเหมือนหลับอ่ะ โอ้โกลาหลเลย หมอก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็เลยต้องฉีดยาบำรุงหัวใจฉีดยาก็ไม่เข้า เออเอาเข็มไปแทงท่านในขณะที่นอนหลับแทงยังไงก็แทงไม่เข้า ผลที่สุด เขาก็โทรไปหาหลวงพ่ออุตตมะ หลวงพ่ออุตตมะ ก็บอกว่าให้ปลุกให้ท่านตื่นก่อน แล้วก็ขออนุญาตท่านแล้วก็ฉีดยา หมอก็ปลุกปลุกจนท่านตื่นอ่ะ ตื่นแล้วก็ ขอฉีดยา ก็เลยได้ฉีดยาให้ เนี่ย ท่านก็ฉีดยาเข้าโยม ท่านมีสติท่านอนุญาตแล้วก็ฉีดยาเข้า <coughs> จนท่าน อยู่ต่อมาก็หลายปีสี่ห้าปีท่านก็มรณภาพหลวงพ่ออุตตมะก็เผาตรงที่ข้างพระเจดีย์พุทธท่านในวัดท่านมีเจดีย์จำลองพุทธคยาอยู่ ก็เผาข้างเจดีย์นั่นแหละ นี่ที่เล่าให้ฟังนี่จะพูดให้ฟังถึงการเคารพครูบาอาจารย์ อาจริเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปรทังกมธรรมเมพันเต ข้าแต่ท่านอาจารย์ผู้เจริญอาจริเยปมาเทนะข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ในท่านผู้เป็นอาจารย์ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็ขอขมาลาโทษจะได้เป็นบาปเป็นกรรม เราเห็นว่า ตั้งแต่อดีตตั้งแต่สมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเถระทุกองค์เนี่ยอย่างพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระมหากัสสปะมหากัจจายพระมหากัสสปะ พระเถระ ที่ นิพพานไปก่อนพระพุทธเจ้าเนี่ย ตอนที่จะไป เข้านิพพานไปก่อนก็จะต้อง ไปแสดงฤทธิ์ถวายพุทธเจ้า เช่นไปถึงก็ไปแสดงฤทธิ์เหาะสูงหนึ่งชั่วลำตาลสองชั่วลำตาลจนถึงเจ็ดชั่วลำตาล แล้วก็ลงคงขึ้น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 ลงลงเนี่ยเจ็ดครั้ง แล้วก็ทำประทักษิณบริเวณกว้าง วนอยู่บนอากาศ แล้วก็กลับลงมากลับลงมาก็ มากราบพระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทูลลาปรินิพพาน ทุกองค์จะเป็นอย่างนี้ในตถกถาที่พระสงฆ์ได้ปฏิสัมภิทา พร้อมด้วยอภิญญาและฤทธิ์ ความเคารพในครูบาอาจารย์นี่ถือว่าเป็นมงคล เพราะว่าศิษย์ผู้ใดที่ได้ให้ความเคารพ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้น มีความเจริญอย่างครูบาเขาปี ท่านรักเคารพหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิชัยก็เป็นอันเตวสิกเหมือนหลวงปู่ครูบาวงเนี่ย หลวงปู่ครูบาวงเคยพูดกับอาตมา ไม่มีในอะไรเนี่ยไม่มีอะไรที่น่ารังเกียจแม้แต่เสลดหลวงพ่อครูบาเจ้าศรีวิชัยก็กลืนกินได้ ท่านว่าอย่างเงี้ยลองคิดกับท่านนี่หลวงพ่อครูบาวงพูดอาตมานะ คือท่านในความเคารพไม่มีความรังเกียจในพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะเข้าไปใกล้ชิดดูแลอุปถากอุปถัมภ์ตลอดเวลา อันเตวสิกเจ้าทั้งหลายเนี่ย เป็นผู้ที่เคารพในปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อย่างในยุคนี้สมัยนี้เนาะ คุณธรรมของหลวงปู่ดู ก็ได้แผ่กระจายไปบรรดาลูกศิษย์ญาติโยมก็ มีความเคารพศรัทธา ในตัวหลวงปู่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ถึงเมื่อชั้นท่านมีชีวิตท่านก็มีเมตตาต่อคน ต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกนี่แหละ ท่านก็เป็นพระโบราณสักยันต์ทั้งแข้งทั้งขาทั้งแขนเนี่ย ทางกลางกระหม่อมท่านก็สักยันต์หลวงพ่อหลวงปู่ดู ท่านมีเมตตายิ้มหน้ากลมอย่างบาท ท่านปรารถนา ให้มวลมนุษยชาติเป็นสุข คือสุขในธรรม ความเป็นผู้ที่พวกเราเนี่ยได้พากันมาสวด พระคาถามหาจักรพรรดิ การได้สวดเนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นโยม หลวงพ่ออาจารย์ของหลวงพ่ออุตตมะนะ ตอนท่านนอนหลับเนี่ย จิตเป็นสมาธิแล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หมอเขาแปลกใจมากที่สุด ปลุกก็ไม่ตื่นฉีดยาก็ไม่เข้า แต่มือท่านเนี่ยมันแปลกตรงเนี้ย นับประกำอยู่อย่างเงี้ย แต่ แต่ แต่เรียกไม่รู้เรื่องเนี่ยจิตสมาธิ จิตที่ท่านเข้าไปสู่สมาธิแล้ว นี่คือสิ่งที่ น่าพิศวงสำหรับพระเถระผู้ปฏิบัติจิตจะอยู่ตรงประคำนั่นแหละ แต่ แต่ แต่อย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังว่าเออคนใดอย่างลูกศิษย์เขาเรียกว่าอันเตวสิก ลูกศิษย์พระสารีบุตรเนี่ยกว่าจะได้มา เอาสมองเนี่ย มาจำพระอภิธรรม สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆต้องสร้างบุญ คนใดเป็นลูกศิษย์อาจารย์ท่านผู้ใดหรือเคารพในพระสงฆ์รูปใด อย่างเหมือนเราเคารพใน หลวงปู่ดูก็ดีหลวงปู่หลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ดี หลวงปู่นั่นปู่นี่ก็ดี ล้วนแต่ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพระพุทธศาสนา เหมือนญาติโยมเนี่ย มีบุญแล้วมีกุศลแล้ว สร้างรูปเหมือนครูบาอาจารย์รูปหลวงปู่ดูก็ดีรูปหลวงปู่ครูบาศรีวิชัยรูปครูบาอาจารย์นั่นโน่นนี่ นะอย่างอาตมาเองก็สร้าง นะหลวงพ่อครูบาในวัดหลวงปู่ครูบาปินตาหลวงปู่ครูบาคำสาว หลวงปู่ พระพุทธบาทครูบาเจ้าศรีวิชัยครูบาเจ้าศรีวิชัยพ่อเป็นคนบ้านนี้ พ่อเป็นคนบ้านนี้ แล้วก็ หลวงพ่อ กบหลวงพ่อพระศรีเคารพนับถือก็สร้าง สิ่งที่สร้างเนี่ยเอาไว้ไม่ใช่ว่าเอาไว้ประดับไม่ใช่ เอาไว้เคารพเอาไว้กราบไว้ไหว้เพื่อให้เป็นที่ระลึก ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้สอนอย่างหลวงพ่อเกษมเนี่ยอาตมายังไม่ได้ทำสักวันก็จะทำคือเคารพในปฏิปทาท่านท่านสอนว่าการเห็นเป็นเหตุแห่งการคิด การคิดเป็นเหตุแห่งการเห็น คิดดีก็เป็นทางเย็นยิ่งคิดไม่เป็นยิ่งเย็นสบายอย่างนี้เป็นต้นนี่หลวงพ่อเกษม ท่านสอนให้เราเกิดปัญญา ยิ่งคิดไม่เป็นยิ่งเย็นสบายนี่แหละคำท่าน หมายถึงคนที่สิ้นคิดคนที่ไม่ ไม่พูดไม่ทำไม่สืบต่อ ความคิดต่อไป นี่แหละที่เรียกว่า ผู้จบชาติอย่างหลวงพ่อเกษม พระสารีบุตรรับเอาธรรมจากพระพุทธองค์ก็เอามาแสดงธรรมต่อลูกศิษย์ห้าร้อย คนเราต้องมีบารมีเหมือนพวกเราที่มาเกิดในดินแดนพระพุทธศาสนามาเกิดในดินแดนนานาประเทศเนี่ย นานมันบวชแล้ว มันเคยอยู่วัดมันก็ปฏิบัติ ในกุศลผลบุญทั้งหลายศึกขาลาเพศมันก็ไม่ห่างวัด อย่างเงี้ยมันก็ทำหน้าที่ของเขาญาติโยมก็เหมือนกัน มาถึงยุคนี้พศนี้รวมกลุ่มกันแล้วนึกถึงครูบาอาจารย์สร้างรูป หล่อองค์ท่านมาเพื่อที่จะเป็นที่ศรัทธาประสาทะ สิ่งนี้ไม่ใช่เสียหาย เพราะหลวงปู่ดูก็ไม่ใช่พระเสียหายหลวงปู่ดูท่านก็เป็นพระดีหลวงพ่อครูบาศรีวิชัยก็เป็นพระดี ก็คนกราบคนไหว้ทั้งนั้น เราชักจูงว่าเออ ในโลกเนี่ยให้คนที่ไม่มีศรัทธาเนี่ย ให้เกิดมีศรัทธาเนี่ยโยมว่าง่ายไง อย่างพระพุทธศาสนาของเราเนี่ย โยมลองคิดดูเถอะว่า คนไม่มีศรัทธาเนี่ยมาเชื่อพระพุทธเจ้าได้ยังไง ก็ต้องเชื่อด้วยความเคารพต้องเชื่อด้วยความศรัทธา ศรัทธาอะไรฤทธิ์หรือไม่ใช่ อิทธิอิทธิวิธี พุทธเจ้าก็ไม่ได้ ไม่ได้ให้คนติดอยู่ในอิทธิวิธีแล้วนิพพานก็ไม่ใช่เอานิเอาเรื่องอิทธิวิธีเข้านิพพาน เทศนาปาฏิหาริย์พระองค์แสดงเทศนาธรรม นี่คือธรรมที่ เป็นสิ่งที่ บุคคลผู้ใดได้ประพฤติปฏิบัติ อนุสาสนีปฏิบัติตามคำสอนนั้น นั่นแหละ คนใดที่อย่างสมมติญาติโยมเนี่ย ได้ฟังธรรมแล้ว ทานโยมก็มาถวายอย่างที่ถวายนี่แหละเอาแม้แต่รูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ดูก็ยกมาถวาย นี่เราต้องทำแบบนี้ศีลก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เอาไว้ท่องนะเหมือนต้องเหมือนทานนี่แหละที่เรายกของมาถวาย เราก็ต้องรักษาศีลเนี่ยศีลมันมีอะไรมันเป็นข้อปฏิบัติ มันเป็นข้อวิรัตวิรัตแปลว่างดเว้น ให้เราฝึกงดเว้นจากการฆ่า งดเว้นจากการลัก เว้นเว้นจากการประพฤติผิดในกามงดเว้นจากการกล่าวเท็จคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อ และเว้นจากการดื่มกินสุราเมรัยนี่คือศีล ใช่ไหมถ้าเราเว้นจากการปฏิบัติห้าข้อนี้ได้นะสังคมจะเป็นสุข การประกาศพระศาสนาของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่ให้พระพระพุทธเจ้าไม่ใช่ให้ พระสงฆ์เอาอันไหนไปประกาศหรอกเอาศีลนี่แหละเอาธรรมนี่แหละไปประกาศ เพราะนั้นน่ะญาติโยมมาวัดเนี่ยญาติโยมจะได้เข้าใจว่าอ๋อ เข้ามาวัดเนี่ยที่ประกาศพระศาสนาจนกาศพระศาสนาเป็นปึกแผ่นเนี่ยมีวัดมีเจดีย์มีโบสถ์มีวิหารมีพระสงฆ์เข้ามาบวช มีผู้ปฏิบัติธรรมนี่ไง สิ่งนี้แหละที่มันเป็นเครื่องวัดว่ายาวนานนะ ยาวนานมากเหมือน ที่ว่ายาวนานเนี่ยไม่ใช่วันนี้เดือนแล้วปีแล้วไม่ใช่มันสืบมาตั้งแต่ ในกระดูกโน่น ในจิตโน่นจากจิตพ่อจิตแม่พ่อพุทธแม่พุทธออกมาเป็นลูก สืบสันดานมาจากพ่อแม่ที่เป็นเชื้อชาติของคนพุทธ เพราะอะไรก็พ่อแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเรา สร้างวัดปอยหลวง สร้างกุศลทานศีลภาวนาปล่อยสัตว์ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัตินี่ไง อาจินกรรมพวกนี้ต้องทำบ่อยๆฝึก นี่ไงคนเราแต่ทุกวันเนี่ยนึกขึ้นมาอยากจะทำบุญ เลือไปหายไป ปีไหนคิดได้นึกได้ก็มาทำบุญอีก มันช้ามันเสียเวลา ทำบ่อยๆทำเนืองๆทำเรื่อยๆ อย่างเนี้ย ฝึกตัวเองให้เป็นคน อย่างสมมติทานเนี่ยเราทำมาเยอะแล้ว ไอ้ศีลเนี่ยมันอยู่บ้านไม่ต้องเสียกระตัง ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องลักไม่ต้องไปพฤติผิดในกามไม่ต้องไปกล่าวเท็จไม่ต้องไปดื่มกินสุราเมรัยแค่นี้บุญเยอะกว่ารักษาศีลรักษาทานให้ทานซะอีก จะบอกให้ ยิ่งเราภาวนาเนี่ย เราก็ต้องลงทุนทำไม่ต้องไปซื้อสักบาท ไม่ต้องไป โน่นนั่นนี่เลยดอกไม้ธูปเทียนกราบนั่งสมาธิเลย นี่เห็นไหม โยมว่าพุทธเจ้าเราเนี่ย ท่านสอนให้ทำนะ ทานให้ทำศีลให้ปฏิบัติภาวนาให้ลงมือทำ เพื่ออะไรเพื่อให้จิตเรานี่แหละมันคุ้นทุกวันพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ลูกศิษย์หลวงปู่ดูเอารูปหลวงปู่ดูมาถวายก็อยากจะให้คนอื่นเนี่ยได้สวดพระคาถามหาจักรพรรดิสวดมนต์พุทธังธัมมังสังฆัง พระมจักรโน่นนั่นนี่ยาว มันเป็นบทเริ่มต้น ที่จะฝึกให้คนเนี่ย ชวนกันสร้างบารมีไง เรารู้อ่ะใครถึงนิพพานยกมือขึ้น ชาตินี้ใครจะทำให้ถึงนิพพาน มันไม่ได้มันยากใช่ไหมถ้าไม่งั้นพระ นิพพานกันหมดอ่ะมันพ่ายกิเลสกันทุกวันที่เป็นข่าวไงเนี่ย เพราะนั้นน่ะ การที่ญาติโยมคณะลูกศิษย์หลวงปู่ดู่ได้มาถวาย รูปเหมือนหลวงปู่ดู่ในวันนี้ก็ถือว่า สร้างบารมีธรรม ให้คนเนี่ยได้ไหว้พระสวดมนต์อย่างที่เล่ามาเนี่ย จากไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาจากไม่มีศีลให้มีศีลจากไม่เคยทำบุญให้ทำบุญจากไม่อายชั่วรู้จักอายชั่วจากไม่กลัวบาปรู้จักกลัวต่อบาปจากที่ไม่เคยฟังธรรมก็ฟังธรรม เมื่อฟังธรรมแล้วก็เกิดปัญญาได้คิดนี่แหละอริยทรัพย์ มันจะนำเอาไปสู่อริยทรัพย์ภายในให้บังเกิดขึ้นไม่มีเสียหาย ศึกษาปฏิบัติไปเถอะญาติโยม ศึกษาไป ปฏิบัติไป แล้วก็เราก็จะเดินทางไปสู่พระนิพพานนั้น อย่าตามคนพาล อย่าตามคนหลง จงตามบัณฑิตบัณฑิตานันจะเสวนาให้คบบัณฑิตเหมือนหลวงปู่ดู่เหมือนหลวงปู่ครูบาเจ้าศรีวิชัยที่เราเคารพนับถือ ความสุขความเจริญก็จะบังเกิดขึ้นมีแก่พวกเราสืบไป